อ่าแล้วทีนี้มาฟังโปรโมชั่นกันนะครับผมโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับโหน่งนะครับ จากช่องนิสสันขายดีเวอร์นะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำเจ้ากระบะคันนี้ครับผมนิสสันนาวาร่านะครับ สองจุดสาม นะครับ Caliber นะครับผมคันนี้เป็นตัว V นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วเรามาดูกันครับว่าเจ้ากระบะคันนี้มีอะไรกันบ้าง และผมแถมอะไรให้ลูกค้ากันบ้าง ไปชมไปชมได้เลยครับผม อ่าแล้วเรามาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้ามีอะไรกันบ้าง ผมเริ่มจากหน้ากระชังเลย หน้ากระชังตรงนี้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะครับ ของเดิมมันจะเป็นสีอลูมิเนียมตรงนี้นะครับ ด้านข้าง ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ชิ้นแรกเป็นหน้ากระจังแบบ V Motion มาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่านาวาร่าตัวสีแดงๆนะครับ ตัดสีดำนะครับ สวยงามมากๆ อ่า นี่หนึ่งอย่างแล้วนะครับผม อย่างต่อไปคือเป็นโลโก้ครับผม โลโก้คำว่านิสสันเหมือนกันตัดสีดำเหมือนกันให้มันดูดุดันยิ่งขึ้นนะครับผมนี่คือด้านหน้า อ่า แล้วก็มาชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ไฟครอบไอกรอบครอบไฟนะครับผมเป็นสีดำด้านเหมือนกัน ให้มันดูดุยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นตัว V นะครับ ตัวท็อป ตัวท็อปมันก็จะมีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนี่นะครับผม อ่ามีแบบนี้กันเลย นี่คือด้านหน้าครับ ทั้งหมดคือด้านของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันได้ครับผม แล้วเรามาดูข้างกันบ้างครับผม ผมเริ่มจากล้อเลยครับผม ล้อกับแม็กนะครับ แม็กตัวนี้จะแม็กของ Hamer นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับยางมัดๆอย่างนี้นะครับ ของ All Terrain นะครับ เป็น ที เอ นะครับผม อ่ายางตรงนี้ก็อยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะครับ เป็นขอบ สิบหก นะครับ แน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแนวออฟโรดหน่อยนะครับผม ออกแนวออฟโรดนะครับผมตัวนี้ แล้วก็นี่เลย ซุ้มล้อ ซุ้มล้อตัวนี้ จะเป็นสีดำขีดสีแดงตรงนี้นิดนึงจะเป็นตัวเดียวของ โฟร์ โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของซุ้มล้อตัวนี้นะครับ ให้มันดุดันยิ่งขึ้นเลยนะฮะผม ต่อไป ต่อไปตัวนี้นะครับ ตัว V ตัวท็อป กระจกข้างมีไฟอย่างนี้ แอล อี ดี ให้ด้วย แล้วก็จะมีกล้อง กล้องคันนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องรอบคันเลยนะฮะผม อ่า เป็นไงกันบ้างครับ ใช่แน่นๆเลยของแถมแน่นๆเลยนะครับคันนี้ที่เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ กันศาสตร์กันศาสตร์สี่ประตูเลย อ่าก็จะมีเขียน NP300 Navara ตรงนี้นะครับ ทั้งสี่ประตูเลยเป็นแคปนะครับผม แล้วก็ชิ้นต่อไป นี่เลยครับ เบ้ามือเปิด จะมี ตัวหนังสือคำว่านาวาร่าสีแดงตัดตรงนี้สวยงามมากๆนะครับดูดุดำตัดแดงเป็นอะไรที่ดุอยู่แล้วนะครับผมอ่า นี่นะครับชิ้นต่อไปชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นนี้ เป็นพี่ roll bar เป็นของ Outlander เป็นไงที่ทะมึนทะมึนหน่อยแข็งแรงแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากตัวนี้เราก็แถมให้อีกนะครับผมนี่จับจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็อยากนำเสนอเหมือนกันด้านหลังผมเล่นของหนักก่อนเลยของหนักของผมก็คือเป็นกันชนหลังนะครับกันชนหลังตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนที่เป็นเหล็กหนามากๆเป็นสีดำนะครับอ่าเป็นสีดำมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เป็น เป็นเอ่อ กันถอยกันชนอย่างเงี้ยได้นะครับผม และถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะลากของหรือลากเรือลากอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีชิ้นส่วนตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมอ่ามีนี่แถมมาให้ด้วยติดอยู่ในรถนะครับผม ก็มาพร้อมกับโลโก้นิสสันเหมือนกันคันนี้ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับผม อ่า และอ่าอย่าลืมบอกกันชนเนี่ยของเดิมเนี่ยเราก็คืนให้ลูกค้าด้วยนะครับอยู่ในนี้นะครับอยู่ในกระบะคันนี้นี่คืนให้ลูกค้าด้วย ครับ อ่า แล้วไฟครอบท้ายเนี่ยผมก็แถมนะครับแต่ช่างยังไม่ได้มาติดให้นะครับเอามาถ่ายก่อนกลัวแสงยังไม่พอนะครับผมเราแถมให้หน้าหลังด้วยนะครับผม อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันครับว่ามีอะไรกันบ้างลูกค้าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ อ่าแล้วทีนี้มาฟังโปรโมชั่นกันนะครับผมโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาตัวรถอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะออกรถคันนี้นะครับก็ติดต่อมาในเพจเรานะครับ เพจนิสสันขายดีเวอร์นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งไว้ข้างหลังนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาสำหรับวันนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ